IQ เฉลี่ยของคนไทยที่ต่ำลงกับความอยากเป็นเจ้าลัทธิของผิงเองค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์ Psyche Talk นะคะ วันนี้เปิดหัวได้แปลกมากๆผิงอยากเป็นเจ้าลัทธิเหรอนะคะ เราไป เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ อันแรกนะคะ แม่ผิงได้เล่าบทความหนึ่งให้ฟังนะคะ นั่นก็คือบทความบอกว่า IQ เฉลี่ยของคนไทยต่ำลง มันแล้วก็สาเหตุนะคะ แม่ก็เล่ามานิดๆหน่อยๆ และสาเหตุที่ IQ คนไทยต่ำลงคะทำให้ผิงนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งที่เคยดูมานานนั้นมากๆแล้วทั้งนั้นก็คือเรื่อง Idiocracy นะคะ เป็นเรื่องราวของ ทหารที่มีแบบ เหมือนเป็นแบบความลับสุดยอด เป็นโครงการลับสุดยอดนะคะ ทหารคนนี้เป็นคนที่ IQ เฉลี่ยเท่ามนุษย์ปกติ มาโดน starve นะคะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึงเป็นโสเภณีนะคะ ต้องการหาเงินก็เลยมาเข้าโครงการนี้ก็คือ starve แช่แข็งเขาสองคนไว้ แล้วโครงการนี้ก็ถูกปิดตัวไปโดยที่ทุกคนลืมพวกเขาสองคนไปเลยนะคะ พวกเขาตื่นมาอีกทีในยุคที่ตื่นมาแล้วมีแต่คน IQ ต่ำด้วยสาเหตุที่หนังเรื่องนี้เปิด title มานั่นคือสาเหตุ เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในเมืองไทยตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ คนที่มี IQ สูงมักจะได้รับการศึกษาที่ดี เลยกว่าจะเรียนจบกว่าจะทำอะไรทำให้มีลูกช้าและมีลูกยากเมื่อแก่แล้ว คนนึงก็มีลูก 2-3 คน แต่ในขณะที่คนที่ไม่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากนัก และก็ไม่ได้มี IQ ที่ดีมาก มีลูกตั้งแต่อายุ 10 กว่าๆและลูกของเขาก็มีตั้งแต่ 10 กว่าๆเหมือนกันทำให้มันได้หลาย generation มากกว่า ตอนนี้มันเป็นกฎของมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกฎของวิวัฒนาการด้วยใครแข็งแกร่งกว่าอยู่รอดได้มากกว่า แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นว่าลูกของคนที่ ไม่ค่อยมีภาวะสังคมไม่ค่อยดี แล้วก็ IQ ไม่ได้สูงมากเนี่ยดันขยายเผ่าพันธุ์ได้มากกว่านะคะ เรามาเข้าสู่ part ที่ว่าความเป็นอยากเป็นเจ้าลัทธิของผิงก่อนนะคะ มันต้องมีเกริ่นนำอาจจะนานนิดนึงนะ คือว่าผิงรู้สึกว่าผิงไม่ได้โทษว่าคน IQ ดีหรือ IQ ไม่ดี IQ ไม่ดี มีแนวโน้มจะเรียนได้ไม่ไกล ความจริงผิงมองความจริงนะคะ IQ สามารถพัฒนาได้ด้วยปัจจัยหลาย ๆ ตัว ซึ่งตอนนี้ที่ดัง ๆ นั่นก็คือ Executive Function หรือเรียกว่า EF นะคะ เป็นระบบการทำงานของสมอง เป็นทักษะการทำงานของสมองขั้นสูง อันนี้ผิงพูดง่ายๆ เอาเข้าใจง่ายๆตรงนี้ ถ้าใครอยากได้ความนี้เพิ่มเติมผิงก็จะทำคลิปหน้าให้นะคะ เกี่ยวกับ EF แต่ว่าสั้นๆตรงนี้ง่ายก็คือ การเลี้ยงคนคนหนึ่งขึ้นมา ให้เป็นพลเมืองที่สังคมต้องการ การโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ จะสามารถพัฒนา IQ ได้ ซึ่งการโตมาอย่างมีคุณภาพนั้นก็หมายถึงการมีความพร้อมที่จะเลี้ยงเด็กคนคนหนึ่งขึ้นมาให้มีคุณภาพถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นผิงจะขอตัดเรื่อง IQ ทิ้ง และมาเข้าสู่ part ความเป็นเจ้าลัทธิของผิงกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามารอเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของผิงกันดีกว่าค่ะ นี่คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเรา
ใช่ อืม
ในลัทธินี้นะคะ
ลัทธินี้เป็นลัทธิว่ะ
เรารู้สึก เราได้พูดตอนต้นคลิปเนี่ยเรารู้สึกว่า ตัดเรื่อง IQ ตัดทุกเรื่องทิ้งก่อนนะเราอยากให้ทุกคนมีทัศนคตินี้เพราะรู้สึกว่าการที่คุณท้องไม่พร้อมเนี่ยแล้วทุกวันนี้การแก้ปัญหาเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ใช่ ใช่มากๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่เหมือนไม่ปลูกฝังทัศนคติตั้งแต่แรกอ่ะ
มากๆ คือมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
อืม
คุณเอาตู้ถุงยางไปตั้งที่โรงเรียนอะไรเงี้ยคือถามเลยว่าเด็กบางคนที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีเพศสัมพันธ์แต่เดินผ่านตู้ทุกวันน่ะ
อืม อ่ะทุกอย่างทุกวันอ่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นได้
เออมันก็แบบเราเข้าใจว่าเด็กอยากรู้อยากลองปะเออเดินเดินผ่านจนแบบนี่อะไรอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ใช่ เออจนแบบคุณเพิ่มโอกาสหรือเปล่าหรืออะไรนะรณรงค์ทำแท้งเสรี
อืม อ่าโอเคเราเข้าใจในบางกรณีนะเช่นถูกข่มขืน
กรณี อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจที่แบบการถูกทำร้ายโดยอยู่ๆเราตั้งท้องขึ้นมาโดยที่ไม่พร้อมจากสิ่งที่เลวร้าย
ที่ เออ
เราไม่ต้องการให้เนื้อก้อนเนื้อเนี่ยออกอยู่อ่ะเราต้องการเอาออกเราเข้าใจการทำแท้งเสรีในแง่นี้ใช่
เออ ในมูลนี้แต่ในแง่ของการที่คุณสนุกแล้วคุณค่าสิ่งที่คุณทำให้คุณเกิดขึ้นเนี่ย
อืม เอออันเนี้ยเออ
มันไม่โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะอยู่กับเรื่องทัศนคติ
คติ ที่เป็นความคิดเห็นของเราดีกว่าอืม
เออใครคิดไม่เหมือนหรือยังไงก็
อ่ะมาแบบเราเข้าใจอืม
คือเราเข้าใจว่ายุคนี้มันเป็นอย่างนั้นแต่เรารู้สึกว่าการที่เรายังคิดอย่างเงี้ย
อืม
มัน save แล้วก็รักษาวัฒนธรรมอันดีและกันเนาะถามหน่อยว่าคุณแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทุกวันนี้กระทรวงพูดมาเลยว่าต้องสอนเด็กนะใส่ถุงยางยังไงอะไรยังไงอันนี้มองแบบโง่ๆถุงยางป้องกันได้ 98% เท่ากับว่าทุกๆ100คนจะมีเด็กท้อง2คนถูกไหมโรงเรียนหนึ่งมีเด็ก
เออ อืม อืม ก็อืม คน
3,000 คนตัดเด็กผู้ชายทิ้งเดี๋ยวจะพูดประเด็นเด็กผู้ชายเหลือเด็กผู้หญิง
อืมอืมอืม
1,500 คน 2% ของ
อ่า
1,500 คนคือ30 คนจะมีเด็กเกิดมาเพราะความไม่พร้อม 30 คนเลยเหรอ
ไม่พร้อม มันค่อนข้างที่จะตัด อนาคตเหมือนกันนะเออ
ตัวเอง เออก็
ถึงกระทรวงศึกษาธิการจะบอกแล้วว่าท้องก็สามารถที่ไปเรียนได้
คุณแก้ปัญหาปลายเหตุอีกแล้ว
อืมหรือว่าคลอดก่อนแล้วไปเรียนได้ถามว่าคนที่ท้องเนี่ย
เขาอยากกลับไปเรียนไหมอ่ะ
เออกับการที่มองครูครูมองเขาเพื่อนมองเขายังไง
อืมอืมอืม
เออถูกป่ะนี่มันคือการแก้ปัญหาปลายเหตุที่เรารู้สึกนะเออมันถึงเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปต่อไป
เออเออ
<laughs> เออ
<laughs> อ่ะ แล้วก็เราอยากให้เด็กๆเนี่ยมองว่าโอเคแล้วหนูพร้อมตอนไหนล่ะพี่หนูจะมีอะไรกับแฟนได้ตอนไหนล่ะพี่
พร้อม มันอยู่ที่เราเว้ยกับการที่แบบว่าเรามีอะไรได้แบบมีอะไรกับใครได้ตอนไหนมันสิทธิตัวเราเรารู้แต่เราต้องคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยอย่าเอาแค่ตรงนี้อย่างเช่นเราอายุแบบสักแบบต่อให้คุณอายุ18แต่คุณพร้อมทุกอย่างเช่น
อือหือ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องเรียนแล้วก็ได้มีเงินแล้วก็ได
บ้านมีกิจการเออ
้ มีกิจการ ทุกอย่างคือแบบ โอเคคุณจะท้องคุณพร้อมที่จะเลี้ยง
อืม
และต้องคิดว่าพร้อมที่คุณจะเลี้ยงอีกฝ่ายหนึ่งเขาพร้อมที่จะเลี้ยงกับคุณหรือเปล่า
อ่ะเอาอย่างนี้ไปมองอย่างนี้เนาะ
ถูกไหม อืม
เขามองว่าถ้าตื่นมาแล้วไม่เสียใจ
เออ
ทำได้หรือถ้าคุณเป็น 2% ที่ซวยจากถุงยางนั้นถ้าคุณเป็น 2% ที่ซวยจากถุงยางนั้นคิดว่า
ใช่ถุงยางอาจจะหมดอายุตอนนั้น
ตื่นมาถ้าคุณท้องขึ้นมาคุณรับได้ไหมกับการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกับการตัดอนาคตตัวเองทำไมถึงบอกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณอย่าคิดว่าคนที่คุณนอนด้วยมันจะมารับผิดชอบคุณ
อืม ใช่มันไม่มีทางอยู่แล้ว
พวกเราอะอยู่มาถึงขนาดเนี้ยเห็นคู่แต่งงานที่ท้องก่อนแต่งแล้วเลิกกันมากี่คู่แล้วไปที่ท้องพอไม่พร้อมแล้วเลิกกันไปทั้งที่
อืม เยอะมากซึ่งเป็นคนรอบตัวเราทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แล้วก็เรียนจบแล้วทำงานแล้วด้วยนะ
อืม
เยอะมาก
เยอะจริง
น้องๆอย่าคิดว่านี่คือรักแท้ อย่าคิดอย่างนั้น
ๆน้องคะรักแท้มันเป็นแค่แบบ
รักแท้ที่ดีที่สุดคือรักตัวเองค่ะไม่ใช่รักคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ขวนขวายมาจากข้างนอกคือมันมาจากข้างใน
ใช่ใช่ อืม ใช่มันคือจากเรา
เนาะถ้าสมมุติว่าจะมีเด็กสักแค่คนสองคนหรือเราจะโดนด่าจากคลิปนี้เป็นร้อยแล้วเด็กเดินตามลัทธิของพวกเรามา
อืม อืมเราเยอะ เดินตามมาค่ะลูก
เดินตามมาค่ะ
Follow me follow me
เราจะดีใจมาก
อืม
แล้วเราสองคนมีทัศนคติที่ extreme กว่านั้นอีกที่โคตรโคตรหูโบราณเลยพูดไปแค่ว่าโคตรหูโบราณเรารู้สึกว่าถ้ายังไม่แต่ง
อืม ใช่ อืมไม่ได้ใช่เรายอมรับว่ามันอาจจะโบราณในตอนนี้หรือว่าใครอาจจะมองยังไงก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า
ไม่ได้
เรารู้รักรักษาตัว
เราภูมิใจกับสิ่งนี้แล้วกันเราไม่ได้บอกว่าคนที่ทำแบบนั้นไม่ผิดแต่เรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นค่านิยมของเราสอ่งคนและเราก็อยากให้เด็กๆผู้หญิงโดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
<laughs> เออใช่ อืม ใช อืม อืม
เดินตามเรามาค่ะเพราะเพื่ออนาคตที่ดีของคุณเองแล้วก็เพื่อคุณผลิตพลเมือง
ใช่ อืม
generation ถัดไปที่มีคุณภาพให้กับสังคมเนาะ
อืม แต่เราก็พูดนะว่าไม่ได้หมายความว่าคนที่มีอะไรกับแฟนแล้วจะลดคุณค่าตัวเองนะอันนี้คือแล้วแต่คนนะ
ใช่ไม่ใช่ แล้วแต่คน
แล้วก็เรารู้สึกว่าข้อดีของการที่เราเป็นแบบเนี้ยเราทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยอะโอเคมันคือการระวังตัวต่อสังคมเรารู้เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมก็อันตรายเราเข้าใจแต่ว่าในหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าอิสระเสรีอะเราปล่อยฟรีเราไปไหนก็ได้เราทำอะไรก็ได้อะเราไม่มีภาระที่จะดึงเราเอาไว้อะ
แล้วคือส่วนใหญ่คนที่มีภาระแบบที่ไปพูดว่าดึงเราไว้คือภาระที่ไม่พร้อม
อืม อืม ใช่ สมมุติยังมีลูกอยู่แต่อยากไปเที่ยวอะทำยังไงอะ
คุ ณ
ทิ้งลูกไว้เหรอ
คือคนจะมีลูกหรือคนจะแต่งงานมันคืออะไรที่เสียสละมากๆคุณพร้อมจะเสียสละขนาดนั้นหรือยังลูกคือภาระตลอดชีวิตเลิกกันไม่ได้ไม่เหมือนแฟนเพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนทำอะไรค่ะ
เออ ใช่ อืม ใช่ อืมใช่
สำหรับวันนี้
วันนี้ ก็เนี่ยแหละเรา
เราก็
มาฝากลัทธิ
ไว้มาฝากลัทธิของเราไว้ตรงนี้แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าหนังเรื่องIdiocracy
<laughs> เดี๋ยว อืม
เป็นยังไงก็ไปดูได้นะคะจริงๆหนังไม่ได้เรตติ้งดีแต่เพียงว่าเนื้อเรื่อง มันจริงอยู่สำหรับการ
อืม
IQ ลดลงของคนประชากรโลกเนาะ
อืม
สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย